ในงาน Visual Effect นะครับ นอกจากเราจะเพิ่มคลิปหรือภาพเข้าไปแล้วนะครับ เรายังมีการเพิ่มตัวหนังสือนะครับลงไปในฉากเพื่อเล่าเรื่องหรืออธิบายในบางฉากให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ เราจำเป็นต้องทำให้ตัวหนังสือที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ มีความกลมกลืนและก็สมจริงมากที่สุดนะครับ ในบทนี้นะครับเราจะไปใส่ตัวหนังสือที่กระพริบอยู่บน Heads Up Display นะครับ ลองไปทำดูนะครับ จากเอฟเฟกที่เราใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ดูมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ มีระยะของการเบลอ แล้วก็มีลักษณะของการใช้ปริซึมนะครับ การเบลอต่างๆ ก็ทำให้ดูมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ text นะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ text คำว่า warning นะครับ เพื่อเป็นการ เหมือนเป็นตัวสัญญาณนะครับ ว่าตอนนี้ตัวยานอวกาศตัวนี้จะตกลงแล้วนะครับ ก็มีการเตือนนะครับ ก็เป็นลักษณะของนักแสดงคนนี้ก็จะหายใจติดขัดนะครับ ก็มีสัญญาณเตือน warning นะครับ พร้อมกับมีเสียงหวอเตือนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ text นะครับ ตอนนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือเราจะใส่ตัว text นี้ไปที่โหนดแล้วก็ลำดับที่ตรงไหนนะครับ ตอนนี้ผมจะลองกดให้ดูนะครับที่ HUD ผมกดเลข2นะครับ นี่คือ HUD ที่เราทำงานนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่ transform ก็คือมีการย่อนะครับ เพราะฉะนั้น ในการทำงานนะครับ เราจะให้ตัว text นะครับมาอยู่หลัง transform อีกทีนะครับ เราจะไม่เอา text ไป transform ด้วยนะครับ ผมจะเพิ่มพื้นที่ตรงนี้นะครับ ผมเลือกที่ merge 2ครับกดเลข2ครับอันนี้คือโชว์การ merge ทั้งหมดนะครับตอนนี้ผมคลิกที่ transform ครับ คลิกอยู่ที่ transform ครับ แล้วผมจะไป add text plus ตัวนี้เข้ามานะครับ กดที่ text plus เลยนะครับ เห็นครับ ตอนนี้เขาก็จะ add เข้ามาแล้วพร้อมมี merge node ให้ด้วยนะครับ ก็ไปแทนที่ตรงนี้ผมขยับคืนนะครับ ที่ text 1 ยังคลิกอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น inspector ตัวนี้ก็จะเป็น inspector ของ text นะครับ ผมก็พิมพ์คำว่า warning นะครับ warning แล้วลองเลือกฟอนต์นะครับ ผมเลือกฟอนต์เป็น PT mono ครับฟอนต์ที่ดูเป็นไซไฟไซไฟหน่อยนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ผมก็จะปรับขนาดขึ้นนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่สีให้ มันนิดนึงนะครับ สีแดงแล้วกัน ต่อไปนะครับผมจะไปใส่ shading ให้ตัว text ของเรานะครับ ผมจะไปกันที่แท็บที่ 4 นะครับ ชื่อว่า shading นะครับ shading แล้วตรงนี้จะมีพวก shading element ต่างๆ ที่เขาทำไว้ให้แล้วนะครับ ผมจะไปที่ shading อันที่ 2 นะครับ แล้วก็ enable ไว้ด้วยนะครับ มันชื่อว่า red outline ตอนนี้ผมก็จะเซตตัว red outline ให้สีไม่เหมือนกันครับ ผมจะเซตตัวสีตัวนี้ให้ออกเป็นสีส้มนะครับ เห็นครับตัว outline นะครับจะออกเป็นสีส้ม เราจะสามารถปรับแต่งตัว red outline ได้อีกนะครับ ผมมาที่ตัว softness นะครับ ที่ xy ผมปรับไปสัก ประมาณ 5 นะครับ เมื่อเราปรับ softness นะครับ ก็ x y ก็คือสีก็จะ glow ขึ้นนะครับ ผมก็จะปรับ glow ขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะไปกันที่แท็บอีกแท็บหนึ่งนะครับ ชื่อว่าแท็บ layout นะครับ แท็บที่ 2 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับหรือขยับตัว text นะครับ ผมไปที่ y rotation นะครับ ตัวนี้ rotation นะครับ ผมไปที่ y y คืออย่างนี้นะครับ เราก็จะปรับการหมุนของ text ได้นะครับ ผมใส่ไปเลยนะครับ 180 องศาครับ text ก็จะกลับด้านกันนะครับ ก็เป็นลักษณะของ text ที่ตัวผู้หญิงจะเป็นคนมองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะกลับด้านซ้ายขวานะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายนะครับตัว text นี้โดยการใช้ x and y control ตรงนี้นะครับ ก็คือจับเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ หรือปรับไปที่ center x y ตัวนี้ก็ได้ครับ ผมจะให้ตัว text นี้อยู่ใต้ดวงตาของแบบนิดนึงนะครับเหมือนเขากำลังจ้องมอง เห็นครับ อันนี้ก็คือเราได้เพิ่มเอฟเฟกเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่เอฟเฟกของ text นะครับ ให้มีการกระพริบนะครับ ก็ให้เป็นเหมือนการเตือนนะครับ warning นะครับลองมาทำดูนะครับ การทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในช่วงเวลาต่างๆนะครับ นับเป็นความสามารถที่โปรแกรมทำ Visual Effects ทุกโปรแกรมต้องมีนะครับ ในหน้า Fusion ก็เช่นกันนะครับ เราก็สามารถทำการ keyframe ที่คล้ายๆกับเราทำในหน้า Edit นะครับ แต่ด้วยความสามารถในการทำ keyframe ที่ซับซ้อนกว่านะครับ ด้วยการใช้ Spline Editor นะครับ ในบทนี้นะครับ เราจะลองเพิ่ม keyframe ที่จะทำให้ตัวหนังสือเหมือนมีความสว่างและมืดลงเป็นช่วงๆนะครับ เราไปทำดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราได้ text นะครับ เราจะไปทำการ keyframe text นะครับ ให้มีความสว่างแล้วก็มืดนะครับ เป็นช่วงๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะลองไปเปิดตัวหน้าต่างขึ้นมา 2 อันก่อนนะครับ ที่ด้านขวามือนะครับ ผมเปิดที่ Merge 2นะครับ คลิก Merge 2แล้วกดเลข2นะครับ ที่หน้าต่าง1นะครับ ผมกดที่ Merge 3แล้วกดเลข1ครับ ตอนนี้ก็คือเขาจะโชว์เฉพาะตัว HUD นะครับ ตัว transform ของ HUD ก็คือปรับขนาดของ HUD นะครับ แล้วก็โชว์การ merge ของ text นะครับ ยังไม่ถึง scan line นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึง ถ้า scan line เราต้องกดตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นการเช็คนะครับ ถ้าเกิดเราจะ defocus นะครับ จะดู prism ครับ ตอนนี้จะรวมเอฟเฟกทั้งหมดเลยครับ เราอยากดูส่วนของ merge 3อย่างเดียวนะครับ ผมก็กดเลข1นะครับ ตัวนี้จะโชว์เฉพาะ merge 3นะครับ เพราะฉะนั้น merge 3เราก็จะทำการปรับตัวนี้นะครับ สีที่เราทำอยู่นะครับ เป็นการ blend นะครับ ผมก็จะไปกันที่เฟรมแรกก่อนนะครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ กดที่ Tool ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการขยับตัว playhead นะครับ ไปอยู่ที่เฟรมแรกคือเฟรมที่ 12 นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้เห็นมอนิเตอร์นะครับว่าสิ่งที่เราทำไปเมื่อซ้อนไปกับภาพเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มอนิเตอร์ดูในขณะที่ยังไม่เกิดเอฟเฟกต์อะไรกับภาพเลยนะครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่ดูทำให้สะดวกขึ้นนะครับ เห็นชัดขึ้น ฉะนั้นผมก็ไปที่ keyframe ของ blend นะครับ ตัวนี้ผมไปทำการ blend อย่างนี้นะครับ เราปรับ blend ดูนะครับ Blend ก็คือเป็น 0 ก็จะหายไปนะครับ ถ้า 1.0 ก็คือโชว์มาเต็มนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำ keyframe อย่างเงี้ยครับ พอผมไปที่เฟรมแรกแล้วนะครับ ผมก็ไปกดที่ keyframe ตรงนี้นะครับ บอกว่าให้เริ่มที่เฟรมที่ 1 ให้ทำ keyframe โดยใช้ blending ที่ค่า 0 ครับผมก็ขยับ playhead มาที่เฟรมที่ 22 นะครับ คือนับไปอีก 10 เฟรม บอกว่าให้ความสว่างกลับมาเต็มนะครับ 1.0 แล้วก็ให้กลับไปดับที่ 0 อีกก็คือไปที่เฟรม 32 ครับ บวกไปอีก 10 นะครับ ผมก็ลากลงไปครับเราสังเกตนะครับ ผมขยับให้ดูนะครับ ตรงนี้พอเราทำนะครับ keyframe ปรากฏขึ้นก็จะมีขีดสีขาวนะครับแสดงว่าตอนนี้เราได้3 keyframe นะครับ ก็คือตั้งแต่ 12 22 32 นะครับ ผมลองลากดูนะครับ ลอง play ดูก็ได้นะครับ เราจะเห็นอยู่ช่วงนี้นะครับ สว่างขึ้นมานะครับ แล้วก็ดับ พอหมดตรงนี้ก็ไม่มี keyframe นะครับ ก็จบหมดแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใช้ค่าเลยนะครับทำให้เกิดขึ้นทั้งไทม์ไลน์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับให้เราไปเปิดที่ตัว Spline Editor นะครับ Spline Editor อยู่ตรงนี้นะครับ Spline ครับสังเกตนะครับตัวนี้เขาจะมาใช้พื้นที่ของ Node Editor ในการโชว์นะครับ ฉะนั้นเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ เราอยากให้เห็น Spline Editor ชัดนะทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับไปที่ Node ครับตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรนะครับ เราต้องคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเราอยากจะดู Spline ของอะไรนะครับ เราอยากดู Spline ของ Blend นะครับ ผมกดที่ Blend โอเคนะครับ เราก็จะเห็นนะครับที่ keyframe ที่ 12 นะครับ มันเริ่มที่ 0 นะครับ แล้วก็ไปที่ 1 นะครับ ที่เฟรมที่ 22 และกลับมาที่ 0 อีกครั้งที่เฟรมที่ 32นี่ก็คือสิ่งที่เราทำไปนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะปรับตรงนี้ผมก็จะลากครอบทั้ง 3 จุดนะครับ หรือคลิกพื้นที่ว่างนะครับ ไม่ให้มีอะไรทำงานนะครับ กด Command A เมื่อเราเลือกทั้ง 3 จุดแล้วนะครับ เราจะไปสั่งที่คำสั่งตรงนี้นะครับ มีคำสั่งทำให้ตัว keyframe ของเรานะครับทำงานอย่างไรนะครับ ผมบอกว่าให้เป็นแบบ step in นะครับ ผมกดตรงนี้ก่อนนะครับ Step in จะทำงานไงลองลากดูนะครับ มันจะไม่มีนะครับ เป็นค่อยๆขึ้นไปนะครับ มันจะดับเลยนะครับ จาก 0 พอถึงจุดนี้สว่างเลยครับ สว่างเลยปุ๊บ แล้วก็นิ่ง แล้วก็ดับนะครับ ไม่มีจังหวะของแอนิเมชันที่ค่อยๆสว่างนะครับ เราไม่ต้องการอย่างนั้น เราก็อยากให้มันแวบแวบแวบเลยนะครับ ไม่ต้องมีการเร่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเลือกทุกจุดนะครับ ผมก็คลิกพื้นที่ว่างนะครับ แล้วกด Command A อีกทีนะครับ ตอนนี้เขาก็จะเลือกทั้ง 3 จุดให้เราแล้วนะครับ แล้วเราก็ไป กดตรงนี้นะครับ ก็คือ loop นะครับ เราจะให้ action ตรงนี้ครับทำวน loop ไปเรื่อยๆ จนจบของ keyframe ที่เรามีนะครับ ผมก็กดที่ loop สังเกตนะครับ ตัว keyframe ชุดที่ 1 จะเป็นสีที่เส้นที่หนากว่านะครับ แต่ loop นี้ก็คือเขาเอาการกระทำของตัวนั้นนะครับ มาทำจนจบ ตัวนี้เราก็จะได้แล้วนะครับ ลอง play ดูนะครับ ก็จะสว่างนะครับ แล้วก็ดับ สว่างนิ่งอยู่นะครับ แล้วก็ดับครับ อันนี้คือการทำลักษณะของ keyframe นะครับ แล้วก็การใช้ Sprite Editor เมื่อได้แล้วนะครับ ผมก็จะปิด Sprite Editor ไปนะครับ ตอนนี้เราได้เอฟเฟกที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็คือตัวหนังสือมีการติดแล้วก็สว่างนะครับ โดยการใช้ keyframe นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำเพิ่มเติมในเทคนิคต่อไปนะครับ เรามาดูนะครับ ในการทำงานระบบโหนดใน Fusion นะครับ สามารถทำงานที่ซับซ้อนโดยใช้ขั้นตอนที่เพิ่มขึ้นไม่มากนะครับ ด้วยการใช้ Modifier นะครับ ในบทนี้นะครับ เรามาลองดูในรายละเอียดกันครับ ในเทคนิคสุดท้ายนะครับของบทที่ 12 นะครับ เราจะไปทำสิ่งที่เรียกว่าแสงนะครับ ก็คือจำลองแสงของความสว่างของตัว text ที่เราเพิ่งทำไปนะครับ ที่มันปรากฏไปที่หน้านะครับ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดแสงมันสว่างครับ มันต้องมีแสงที่ตกไปกระทบที่หน้านะครับ เพราะว่าระยะของกระจกถึงหน้าตัวแบบนะครับ ก็จะไม่ห่างกันมากนะครับ ผมก็จะไปเพิ่มเรียกว่า color corrector นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ผมจะไปเพิ่มตรงนี้นะครับ ผมลากครอบตรงนี้แล้วก็ผมขยับไปทางซ้ายนิดนึงนะครับ ผมคลิกที่ color corrector ที่ 1 นะครับ แล้วผมก็ไปเลือก color corrector มาอีกตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะมาต่อกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะปรับเป็นสีแดง ปรับให้แดงตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ จะได้เห็นว่าตอนนี้มันก็เป็นไปทั้งภาพนะครับ เราอยากจะให้มีผลเฉพาะตรงหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ เราก็ใช้ตัว ellipse นะครับ ผมก็คลิกที่ ellipse เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะทำเหมือนที่เราเคยทำในช่วงแรกนะครับ ที่เป็นการทำให้หน้าสว่างนะครับ ผมก็จะขยับ ตัวนี้นะครับมาที่ตัวแบบ หรือจังหวะนี้ก็ได้นะครับ ก็คือให้สว่างเฉพาะรอบๆ text นะครับ แล้วผมก็ soft edge นิดนึง ตรงนี้ก็เป็นเหมือนแสงที่สว่างไปที่หน้าแบบนะครับ จะสังเกตนะครับ ถ้าเราขยับที่ keyframe นะครับ ตอนที่ตัวหนังสือติดนะครับ ก็โอเคนะครับ แสงสว่างตรงนี้ก็ดูสมจริงนะครับ แต่พอเราขยับออกไปจาก keyframe แล้วนะครับ ส่วนนี้มันดับไปนะครับ แสงมันจะไม่ควรจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปนำตัวเรียกว่าค่าของการกระพริบตัวนี้นะครับ ไปใส่ที่ตัวสีที่เราเพิ่งทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เราก็ไปกันที่ตัว color corrector นะครับ ผมก็ไปที่ตัวนี้นะครับ เรียกว่า strength นะครับ คือค่าความเข้มของสีนั่นเอง ครับ ตอนนี้มันมีอยู่ค่าเดียวนะครับ fix ค่าเดียว ครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าให้ modify ค่า strength นะครับ ไปตามค่าที่เราต้องการครับ ผมจะคลิกขวานะครับ ผมคลิกขวาที่ตัวหนังสือนะครับ ก็คือคำว่า strength นะครับ ไม่ใช่คลิกที่ตัวเลขครับ ถ้าคลิกที่ตัวเลขจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมคลิกขวาที่ strength นะครับ แล้วก็สั่ง บอกว่า modify with นะครับ ตัวนี้มีให้เลือกหลายตัวเลยครับ ผมจะเลือกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า probe ครับ เขาก็จะถามว่าตัวเนี้ยจะ modify ไปที่ probe นะครับ ก็ probe ก็คือนะครับจุดเล็กๆนะครับ ที่เราจะเอาตัว modify นะครับไปวางแล้วก็บอกให้ดูสังเกตเฝ้าดูพิกเซลณจุดนี้นะครับ แล้วก็ปรับค่านี้ไปที่ตัวของตัว strength นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะสั่งให้ตัว probe นะครับไปทำงานกับโหนดตัวไหนก็เดี๋ยวเราจะลากไปนะครับ ผมก็จะไปที่ inspector ของตัว modify นะครับตัวนี้นะครับ ลองดูนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า image to probe นะครับ เราบอกว่าจะเอาตัวไหนล่ะ ที่จะมาให้เป็น probe นะครับ ผมก็จะลากจากตัวนี้ครับ ผมบอกเมื่อกี้เราปรับอยู่ที่ merge 3นะครับ merge 3เราปรับ ให้มีการกระพริบอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ผมก็จะลากนะครับ ในการที่อยู่ที่ modifier นะครับ ผมก็จะลากจาก merge 3นะครับ สังเกตนะครับ ผมลาก ตัวนี้ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะครับ พอลากจนสุดแล้วครับ มันจะหลุดนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเมาส์นะครับ เราลากจนเมาส์ไป แล้วก็ไปปล่อยที่นี่นะครับ ตัวนี้ image to probe ก็บอกว่าให้ไปดูที่ merge 3 เพราะฉะนั้นเราก็จะไปกันที่เฟรมที่ประมาณ 22 ครับ ที่เราทำให้มันมี text เกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ อาจจะดูว่าเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าตัว probe นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ probe ที่เราเลือกอยู่ที่ color corrector 2 นะครับ มันยังไม่ได้ไปสังเกตการอยู่ที่ตัวสีแดงเลยนะครับ ตอนนี้เราสังเกตนะครับ ผมจะซูมตัวนี้ให้ดูนะครับ การที่เราเปิดหน้าต่างนี้มาด้วยก็จะช่วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สัดส่วนนะครับ ratio ของภาพ 2 ภาพนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดผมขยับที่ตัวนี้ ครับตำแหน่งมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขยับที่ฝั่งซ้ายนะครับ จะชัวร์กว่านะครับ ผมจะขยับตัว probe ตัวนี้นะครับ ก็คือตรงจุดศูนย์กลางนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ขยับ ให้มาโดนสีแดง นะครับ ตอนนี้ สีก็จะแดงแล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเราพอขยับไปเฟรมที่ 32 มันก็จะดับไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปรับที่ค่า value อีกทีนะครับ เราก็ไปกันที่ modifier นะครับ ไปที่ value นะครับ แล้วเราก็ปรับ ค่า ตัว white value ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับ ลอง play ดูนะครับ ผม play ดู ก็จบในบทนี้นะครับก็ Quick Start นะครับก็คือทำให้ท่านเข้าใจระบบการทำงานของ node นะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่เราสามารถเพิ่มเข้าไปใน node นะครับเช่น modifier อย่างเมื่อกี้นะครับก็เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มความสามารถนะครับให้ตัว node นะครับทำอะไรได้มากกว่าปกตินะครับรวมถึงความเข้าใจในเรื่องของ merge node ที่จะได้ใช้กันในทุกบทนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำในโปรเจกต์ต่อไปนะครับใน part 1นะครับก็เป็นบทที่จะเจาะไปถึงเทคนิคต่างๆของหน้า Fusion นะครับไปเริ่มเรียนรู้กันได้เลยครับ